ร้อยสิบเอ็ดไป พรรคอ่อนแอ รัฐบาลอ่อนแอ สภาอ่อนแอถ้ากลับมาแล้ว ระบบทั้งหมดจะเข้มแข็ง ประชาธิปัตย์ว่าไง
ผมมองการเมืองสองระดับ คือ การเมืองระดับรัฐบาล กับการเมืองระดับชาติหรือระดับประเทศ เพราะการเมืองนี่ที่ผมมองเนี่ยผมฟันธงเลยนะ ในในสองระดับของประเทศและของรัฐบาล รัฐบาลอาจจะดีขึ้นนะครับมีบุคลากรที่ มีความรู้ความสามารถ เข้ามาทางการเมืองมากขึ้น รัฐบาลอาจจะเข้มแข็งมากขึ้น เพราะว่า ร้อยสิบเอ็ดเนี่ย เป็นบุคลากรที่มีมีค่ามาก ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับที่ท่านรองสุวัสดิ์ที่ท่านรัฐมนตรีสุวัสดิ์ได้กรุณาพูด ผมเป็นผู้ผมเป็นผู้แทนราษฎรมา ยี่สิบ ปี แล้วไม่เคยเว้นวรรคนะ แล้วก็ ห้าปีหลังในต่างกับสิบห้าปีแรกที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรมาก
ต่างยังไง
ห้าปีหลังนี่มันไม่มีการประนีประนอม มันมีความขัดแย้งมีความรุนแรงทางความคิดเยอะมากๆขีดเส้นใต้การดอกจันได้ห้าดอกเลย แต่ว่าในระดับร้อยสิบเอ็ดกับผมนะอย่างพี่วิชิตท่านตรีสุวัสดิ์เลยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วมันคุยกันได้นะ มันคุยกันได้บ้านเมืองนี้มันคุยกันได้ไม่ว่าจะคอขาดบาดตายยังไงนะท่านสุวัสดิ์คุยกับผมมันต้องจบ ผมไม่คิดเลยว่าถ้ามีปัญหากับมันท่านสุวัสดิ์คุยกับผมท่านวิชิตคุยกับผมเนี่ยโดยไม่มีข้างหลังนะเราคุยกันสามคนผมไม่เชื่อเลยว่าบ้านเมืองนี้มันจะไม่จบ แต่ณวันนี้เอาคนบ้านผมแล้วกัน จตุพรณัฐวุฒิ คุยกันไม่ได้ครับ วิภูแถลงคนบ้านผมนะ พี่วีระที่บ้านผมนะ ไม่จบครับ
คือหมายถึงในสภาก็เรื่องหนึ่งนะก็ต้องว่ากันแต่ว่าหลังหลังประชุมเสร็จแล้วก็คุยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับที่ท่านสุวัสดิ์พูดนี่ผมให้ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย บ้านเมืองมันเปลี่ยนจริงๆนะห้าปีที่ผ่านมานี้บ้านเมืองประเทศเปลี่ยนแล้วเพราะอย่าไปคิดว่าเมื่อไหร่ประเทศจะคืนสู่สันติคนรักกันชอบกันเหมือนเอ่อหกปีที่แล้วนี่เลิกคิดเลย แต่ถ้าคิดว่าบ้านเมืองจะคืนสู่ความปกติได้เนี่ยผิดหวังนะครับมันไม่เป็นมันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะการเมืองมันเปลี่ยนแล้ว มันต้องยอมรับนะว่า วันนี้ผมผมคุยในพรรคเพื่อไทยก่อนนะผมขอไปอาจจะล่วงเกินไปนิดหนึ่ง ซึ่งก็เป็นพรรคใหญ่มากๆเนี่ย วันนี้ผู้แทนไม่ได้คุมมวลชนนะ แต่ว่ามวลชนหนึ่งคุมพรรค ลองพี่วิชิตไปทะเลาะกับณัฐวุฒิดูสักคำสองคำสิ เสื้อแดงคุม
คือแล้วแล้วมันจะเป็นแบบภาพที่คุณสุวัสดิ์พูดถึงได้ไหมว่าอ่ะแล้วรุ่นนี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้คุณนิพิฏฐ์กับคุณสุวัสดิ์ไอ้คุณจตุพรคุยกันได้จะคุยกันได้ไหม
นี่ไง นี่ไงที่ผมคิดว่ามันไม่มันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วแม้แต่รุ่นนี้เข้าไปก็คุยไม่ได้
ไม่ได้ แต่ว่าถ้ารุ่นนี้นะท่านสุวัสดิ์ขอไปนะครับท่านครับถ้าท่านไปอยู่อีกพรรคหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่เพื่อไทยเนี่ยคุยกันได้
ครับ
คุยกันได้ นะครับแต่ว่าถ้าท่านอยู่เพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่ามวลชนมันคุมแล้ว มวลชนนี้ต้องพูดตรงๆนะครับคือเสื้อแดงคุมแล้ว ท่านลงไปอีสานนะครับและท่านบอกท่านเป็นปฏิปักษ์กับคนเสื้อแดงและท่านสอบตกนะ ผมได้คุยกับผู้แทนใหม่ๆแถวสามเนี่ยห้าปีนี้ผมคุยกันเยอะมากเลยผู้แทนที่ขึ้นมาใหม่นะสมัยแรกสมัยที่สองผมบอกเอ๊ะบางเรื่องนะท่านนะเออผมไม่เห็นด้วยเลยนะที่ทำอย่างนั้นนะคุณเห็นด้วยไหมก็บอกเขาก็ไม่เห็นด้วยเลย
ครับ
อ้าวผมบอกแล้วทำไมคุณไม่ไม่ช่วยพูดบ้างอ่ะบอกถ้าเขาเขาเขาแย้งแล้วเขาไม่เห็นด้วยเขาสอบตกเลย เขาอยากเป็นผู้แทนราษฎรเพราะในกิจกรรมบางเรื่องเนี่ยซึ่งเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็ต้องสนับสนุนเพราะเขาต้องการมวลชน เพราะมวลชนวันนี้มันใหญ่นะครับใหญ่เกินที่ผู้แทนราษฎรเนี่ยจะไปควบคุมแล้วหมายถึงผู้แทนราษฎรส่วนหนึ่งไปควบคุมนะครับเพราะในในในส่วนของรัฐบาลนะครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยถ้าคุณไปแตะมวลชนนี้เมื่อไหร่เนี่ยคุณล้มเลย คุณล้มเลยนะครับอันนี้นี่คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นใหม่เพราะผมคิดว่ามันมันคุยกันในคุณคุยกันได้ยากเลยนะครับประการที่หนึ่งนะครับ
ขนาดคุณทักษิณยังจะแย่
อะไรนะครับ
ขนาดคุณทักษิณยังจะแย่
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวจะเปิดให้ข้างล่างได้ได้แลกเปลี่ยนความเห็นนะครับเชิญเชิญ
อ่าครับอันนี้อันนี้ประสบการณ์ผมนะครับผมคิดว่ามวลชนมันคุมพรรคการเมืองส่วนส่วนที่ก็จะคุมไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังบวกหรือลบนี่ผมผมไม่วิจารณ์นะก็จะคุมแล้วพรรคการเมืองดีปฏิบัติหน้าที่ได้ดีประเทศชาติเจริญก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเขาไปควบคุมพรรคการเมืองอีกระดับหนึ่งซึ่งมันมันไม่ใช่ทางที่เราปรารถนาเนี่ยบ้านเมืองก็มันอยากที่จะเจริญนั่นนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนในในห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเมื่อ ร้อยสิบเอ็ดเข้ามาเนี่ยนะครับ ในขณะนี้รัฐบาลอาจจะเข้มแข็งขึ้น แต่รัฐบาลนะครับถ้ามีปัญหากับมวลชนเนี่ยต่อรัฐบาลดียังไงเก่งยังไงก็รัฐบาลก็ล้ม รัฐบาลปฏิเสธมวลชน ของเขาในขณะนี้รัฐบาลล้มนะครับเพราะถ้าเรามองมองเฉพาะกลุ่มของรัฐบาลเนี่ยและไม่เราไม่มองภาพมวลชนเนี่ยเราเราวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองวันนี้ผิดเลย ผิดเลยครับเพราะต้องวิเคราะห์มวลชนไม่ใช่วิเคราะห์ว่าร้อยสิบเอ็ดเข้ามาแล้วเนี่ยประเทศมันจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นมันอยู่ที่มวลชนที่อยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองเข้าใจในขณะนี้
อีกด้านหนึ่งเป็นสัญญาณดีไหมคุณนิพิษว่าเออตอนที่ประชาชนตื่นตัวและมวลชนก็ลุกขึ้นมาสามารถกำหนดทิศทางกำหนดการทำงานผู้แทนได้นี่เป็นเป็นสัญญาณดีของประชาธิปไตยนะ
อันนี้ดีครับดีครับเพียงแต่ว่าเวลาเราพูดให้ความเห็นให้ความคิดกับมวลชนเราต้องยอมรับนะว่าเราใส่ อะไรเข้าไปในสมองของมวลชนด้วย มวลชนเนี่ยอ่านอ่านรัฐธรรมนูญประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ประเทศนี้คนอ่านรัฐธรรมนูญไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่อ่านเยอะๆจริงนะอ่านเยอะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่านหมดเลยนะครับอาจารย์นัทเองอ่านมาก หลายมากผมหลายเที่ยวแต่คนที่อ่านจริงๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นอ่านไม่รู้นะเพราะมวลชนเนี่ยเขาจะคิดอะไร นะครับมันอยู่ที่เราใส่ความคิดให้กับมวลชนเขานะครับเพราะฉะนั้นถามว่าการเมืองมันดีขึ้นดีครับผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นว่า สถานการณ์การเมืองวันนี้นะครับ อีสานกับภาคใต้เหมือนกันหมด คือใช้เงินไม่ได้ คุณไปใช้เงินในภาคอีสานวันนี้ผมคิดว่ามันไม่มีทางหรอกคุณเนวินเขาก็ ล้มเหลวไปแล้วขออภัยความจริงท่านท่านอยู่ข้างหลังนะครับ มันใช้ไม่ได้เหมือนปากใต้วันนี้ นะครับคุณไปแข่งกับผม มันมันยากอ่ะ คุณอาจจะชนะได้แต่ผมว่ายากมากที่คุณจะชนะผมในภาคใต้คุณเอาเงินไปยี่สิบสามสิบล้านโอกาสยากที่คุณจะชนะผม นะครับเช่นเดียวกันนะประชาธิปัตย์ไปลงขอนแก่นไปลงอุดรเนี่ยนะมันไม่มีทางหรอกต่อให้ประชาธิปัตย์สมมติเนี่ยเอาเงินไปลงเท่าไหร่มันไม่มีทางชนะที่ขอนแก่นที่อุดรได้เลยนะครับเพราะนั้นการเมืองถามว่าอย่างนี้ดีไหมดีครับเพราะว่าการเมืองการเมืองในขณะนี้มันมันอย่าไปคิดว่าซื้อเสียงซื้อเสียงบางพื้นที่มันซื้อไม่ได้เหมือนอีสานมันซื้อไม่ได้ปากใต้มันซื้อไม่ได้นะครับแต่ว่าแนวของปากใต้กับแนวของอีสานนี่วันนี้ต้องยอมรับว่ามันมันแยกกันเดินจริงๆ
ครับ คือหมายถึงถ้ามีรุ่นใหญ่ๆมาเนี่ยก็จะไม่ทำให้มันประนีประนอมกันมากขึ้นเอาจับเข่าคุยกันหน่อยสิตรงนี้แรงไปเอาลดลงหน่อย
ต้องถามว่าผู้ใหญ่นี่อยู่ตรงไหน นะครับถ้าผู้ใหญ่ไปอยู่ในในรัฐบาลคือเพื่อไทยขอขอขอไปผมพูดเพื่อไทยเยอะไปหน่อยเพราะความจริงการเมืองถ้าผู้ใหญ่ร้อยสิบเอ็ดเนี่ยนะครับไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ย ผมว่ายากครับ นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ร้อยสิบเอ็ดไปอยู่อีกอีกส่วนหนึ่งสมมติอีกพรรคหนึ่งพรรคหนึ่งพรรคสองพรรคสามที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ผมว่าเขายังคุยกับมวลชนได้และก็ยังคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลได้คุยกับผมได้นะครับพี่วิชิตอาจจะคุยกับผมได้รู้เรื่องบางเรื่องแต่ว่าไปคุยในพรรคแล้วผมจะกลับมาไม่มีทางเลยครับ
ครับ คุณวิชิตก็ไม่กล้าไปแตะ
ไม่มีทางนะผมไม่ได้ไม่ว่าไม่ได้ไม่ได้ ประมาทพี่วิชิตนะแต่ว่าในสถานการณ์วันนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผม
อ่า
เอ่อมีมีมีแกนนำเสื้อแดงบางคนที่อยู่บ้านผมนี่แหละอยู่จังหวัดเดียวกับผมนี่แหละนะครับผมบอกพี่อย่าทำอย่างนี้ทำไมคนไม่มีความสุข เขาว่าไง การเมืองผมไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ความสุขหรือความทุกข์ของประชาชนแต่ผมคิดอย่างนี้ประชาชนมีความทุกข์ผมก็จะทำ แต่ว่าเรารุ่นรุ่นนี้เราทำเพื่อประชาชนมีความสุขสิ่งไหนที่แตกแยกและประชาชนมีความทุกข์เราจะไม่ทำ
อืม
เพราะฉะนั้นในในรอบแรกนะครับเวลาเรามองร้อยสิบเอ็ดเนี่ยนะครับว่าร้อยสิบเอ็ดต้องบอกว่ารัฐบาลดีขึ้นโอเคนะครับแต่ว่าประเทศจะดีขึ้นหรือเปล่าอยู่ที่จุดยืนของร้อยสิบเอ็ดนั้นว่าจะไปตั้งที่ไหนประการที่หนึ่ง
อืม
นะครับประการที่สองเนี่ยปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับร้อยสิบเอ็ดก็คือร้อยสิบเอ็ดอาจจะเป็นรัฐมนตรีได้พอได้ชั้นสองชั้นสามพอได้เอาระดับแกนแกนนำเบอร์หนึ่งเข้าไปได้แต่ว่าร้อยสิบเอ็ดจะมีปัญหาเวลาเป็นผู้แทนราษฎรเพราะไม่มีพื้นที่ให้เขา วันนี้ร้อยสิบเอ็ดความเป็นรัฐมนตรีมันง่ายกว่าการเป็นผู้แทนราษฎร
อืม
ถูกไหมครับเพราะในในในสี่ร้อยเขตกับผู้แทนราษฎรมันเต็มหมดแล้ว เพราะถ้าร้อยสิบเอ็ดจะไปลงพื้นที่เป็นผู้แทนในระดับเขตเนี่ยคุณไม่มีพื้นที่แล้ว ลองคุณไปถอดผู้แทนที่เขาอยู่สองสามร้อยออกแล้วคุณไปลงเนี่ยมีปัญหาผู้แทนย้ายพรรคเลยนะครับ
ให้เขาไปแทรกเป็นรัฐมนตรีง่าย
ได้ง่ายกว่าวันร้อยสิบเอ็ดณวันนี้สถานะของร้อยสิบเอ็ดเป็นรัฐมนตรีนะครับง่ายกว่าเป็นผู้แทนราษฎร
ในมุมของคุณนิพิฏฐ์มองว่าคนที่เขานั่งอยู่แต่เดิมเขาจะยอมถอยไหม
ผมว่าผมเป็นการปรับการปรับครมในการนี้ง่ายที่สุดครับไม่มีปากเสียง สมมติว่าครม.บางคนออกแล้วเอาบางคนเข้ามาเนี่ยผมไม่เคยเห็นรัฐมนตรีที่ที่ถูกปรับออกและโวยวายเลยเพราะอำนาจมันเบ็ดเสร็จตรงนั้นไม่มีปัญหานะครับการเอารัฐมนตรีออกมันง่ายมาก
อืมอืม
เอาคนใหม่เข้ามาง่ายมากและไม่มีพรรคไม่แตกหรอกครับนะครับเพราะว่า พรรคเขาเข้มแข็งมากนะครับแต่ว่าร้อยสิบเอ็ดจะสร้างปัญหาพรรคเพื่อไทยเมื่อมีการเลือกตั้งครั้งใหม่เพราะไม่มีพื้นที่
อ๋อไปยุ่งกันตรงลงพื้นที่มากกว่านะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับคุณวิทิตครับ